พบกับ Happy Heart and Brain Channel อีกครั้งนะคะ กับซีรีส์ทักษะจัดการความโกรธ ลดปัญหาความสัมพันธ์และความเครียด EP ที่ 4 แสดงความโกรธอย่างเหมาะสม Assertive Anger เป็นอย่างไรติดตาม ได้เลยค่ะ อย่าลืมติดตามซีรีส์ Anger Management กับจอยนะคะ มีทั้งหมด 4 EP ด้วยกัน จะได้มีวิธีจัดการความโกรธอย่างเหมาะสม แล้วก็เปลี่ยนความโกรธของคุณให้เป็นพลังสร้างสรรค์เพื่อเปลี่ยนแปลง แล้วก็ทำสิ่ง ดีๆให้กับตัวเอง แล้วก็ สังคมรอบข้าง วันนี้เราจะมารู้จักการแสดงความโกรธอย่างเหมาะสม หรือที่เรียกว่า assertive anger เป็นวิธีที่สามารถแสดงความโกรธได้โดยไม่ทำร้ายคนอื่น และยังเคารพตัวเอง เคารพความรู้สึกตัวเอง แล้วก็เคารพความรู้สึกผู้อื่น เคารพความคิดเห็นของตัวเองแล้วก็ผู้อื่น ไม่แสดงความก้าวร้าว แต่แสดงความโกรธ และแสดงว่าคุณต้องการอะไร โดยไม่ทำร้ายคนอื่น ในการสื่อสาร แบบ assertive คือกล้าที่จะพูดตรงไปตรงมาอย่างสุภาพ ไม่อ้อมค้อม ไม่ปิดบัง ไม่ไปแสดงความโกรธแบบ passive ลับหลังทำนองนี้นะคะ Assertive anger จะช่วยให้เรารู้ว่าเราจะหาวิธีลดระดับความโกรธ ได้อย่างไร อย่างเช่น พักเบรก เดินไปเข้าห้องน้ำ วาดรูป เขียนจดหมายระบาย ทำ EFT เคาะบำบัดลดความโกรธนะคะ หรือจะเดินเล่นโยนหิน สงบความรู้สึกสักครู่ จนกระทั่งมันลงมาในระดับที่ทำให้คุณมีพื้นที่สำหรับความคิดสร้างสรรค์ วิธีแก้ปัญหา แล้วจนคุณพร้อมที่จะแสดงความโกรธอย่างเหมาะสม และสื่อสารบอกความรู้สึกความต้องการ บอกขอบเขตว่าคุณต้องการแบบไหนอย่างไร แล้วก็บอกความคิดเห็นของคุณได้อย่างสุภาพ ไม่ก้าวร้าว และเคารพรับฟังความต้องการของผู้อื่นด้วยเช่นกัน เป็นทักษะที่สามารถเรียนรู้ได้ไม่สายเกินไปนะคะ ที่เราจะมาฝึกทักษะนี้ เพื่อตัวเองแล้วก็คนรอบข้างเพื่อความสัมพันธ์ที่ดี อันดับแรกเลยในการแสดงความโกรธอย่างเหมาะสม เราต้องเข้าใจว่ามันโอเคที่จะโกรธนะคะ อย่างที่ได้พูดไปแล้วในซีรีส์ต้นๆก็คือการเก็บกดไม่แสดงความโกรธไว้นั้นมีผลเสียมากกว่าที่จะ อนุญาตให้ตัวเองโกรธก็แสดงความโกรธออกมานะคะ 2 หยุดพักดูแลความโกรธของคุณก่อนที่จะแสดงหรือตัดสินใจจะทำอะไร เราต้องแยกความโกรธออกจากการกระทำนะคะ มันโอเคที่จะรู้สึกโกรธโมโหไม่พอใจ แต่การกระทำนั้น เราต้องมาเลือกนะคะว่าเราจะแสดงอย่างไร ตอบสนองอย่างไร ที่ไม่ทำร้ายตัวเองและไม่ทำร้ายคนอื่น อันที่3เราหาวิธีลดระดับความโกรธ อาจจะทำ EFT ข้อบำบัดก็ได้ หรือจะเขียนจดหมาย หรือหาเทคนิคใดๆก็ตามที่ช่วยให้เรา สงบลงลดระดับความรุนแรงของความรู้สึกของเราลง แล้วก็อันที่4สื่อสารหาวิธีแสดงความโกรธอย่างเหมาะสม คำพูดที่เหมาะสม วิธีแก้ปัญหา อธิบายความต้องการอย่าง สุภาพ หลักของการสื่อสารก็คือให้แสดงความรู้สึกโดยใช้คำว่าฉันรู้สึก ไม่พูดว่าเธอทำให้ฉันรู้สึก เพราะมันจะทำให้คนนั้นรู้สึกว่าถูกเบลมหรือเรา ให้เรารับผิดชอบต่อความรู้สึกของเราเองนะคะ ความรู้สึก ที่คุณมีต่อคำพูดหรือการกระทำ ที่คุณพูดไปตรงๆ แล้วก็ ให้อธิบายว่าฉันรู้สึกเมื่อคุณทำอย่างนี้นะคะ ระบุพฤติกรรมหรือสถานการณ์ที่ทำให้คุณไม่พอใจ เพราะว่าระบุด้วยว่าเมื่อคนนั้นทำแบบนั้นหรือเกิดแบบนี้ มันมีผลยังไงกับคุณ แล้วคุณต้องการอยากให้ทำอะไรแทนอันนั้นนะที่ทำให้คุณโกรธ คุณต้องระบุความต้องการของคุณ นะคะ เพราะว่าความภายใต้ความโกรธทุกอันก็คือ ความต้องการที่ไม่ได้รับการตอบสนอง ถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณชอบอะไรแบบไหนก็คือให้สื่อสารแล้วก็บอกไปเลย จะได้ไม่มา ไม่พอใจกันบ่อยๆ ตัวอย่าง ก็คือเจ้านายมาบอกคุณว่ามีงานด่วนที่คุณต้องทำ แต่เผอิญคุณก็ติดธุระสำคัญจริงๆนัดไว้แล้ว นะคะ แทนที่คุณจะทำเป็นแบบ ยอมรับแล้วก็ฝืนใจทำแล้วก็มา หงุดหงิดไม่พอใจขุ่นเคืองทีหลัง นะคะ แล้วก็เสียนัดอีก แต่ให้คุณกล้าที่จะต้องบอกกับเจ้านายตรงๆว่าขอโทษจริงๆคุณมีธุระซึ่งนัดไว้นานแล้วแต่คุณไม่อาจเลื่อนนัดได้อาจจะต้องหา คนอื่นช่วยทำแทนหรือมี วิธีแก้ไขปัญหานี้อย่างไร นะคะ หรือคุณไปที่ร้านอาหารพนักงานเสิร์ฟ ออเดอร์คุณผิด แน่นอนเราก็ต้องโมโหเพราะเราอยากกินแบบนั้นยิ่งถ้าเกิดเป็นร้านอาหารแพงๆก็ เราก็สามารถที่จะสื่อสาร นะคะ ด้วยการบอกพนักงานขอดูบิลที่สั่งแล้วก็พูดว่าช่วยเปลี่ยนเป็นแบบที่สั่งไปด้วยนะคะ เพราะว่าชอบแบบนี้มันอร่อยแล้วก็ตั้งใจมากินอันนี้ นะคะนี่คือหลักของการแสดงความโกรธอย่างเหมาะสม ด้วยการสื่อสาร อย่างตรงไปตรงมากล้าที่จะสื่อสารเราเรียกว่า assertive นะคะไม่ใช่ก้าวร้าว ก็เป็นอันว่าจบซีรีส์ทักษะจัดการความโกรธนะคะ ให้คุณจำไว้ว่าโกรธได้และแสดงความโกรธอย่างเหมาะสมมาฝึก Assertive Anger กันดีกว่าเยอะเลย เราสามารถเรียนรู้และสร้างวัฒนธรรมใหม่ๆนี้ได้ แล้วก็ฝึกฝนได้ค่ะ มาร่วมฝึกด้วยกันนะคะ จอยเองก็เพิ่งเริ่มฝึก ที่จะแสดงความโกรธอย่างเหมาะสม และก็สื่อสารความต้องการ อย่างชัดเจนตรงไปตรงมา โอเค แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย วันนี้ลาไปก่อนค่ะ